ก็ตามนั้นครับผมนะก็จะเริ่มในเกมที่3มาตัดสินกันไปครับในคู่นี้นะฮะระหว่าง
ครับ
ครับ
สปิริตกับเวอร์ตันโปครับใครจะผ่านเข้าสู่รอบ lower bracket round five ครับผมนะ ไอ้กลิปออฟฟิศซัมมาหน่อยเงี้ย
ขโมย
ขโมยยินหน่อยไม่คุ้มครับผม
อินเลยมันฆ่ายากแต่ตอนแรกใช่
ถ้ายากครับผมเดี๋ยวจะตายเองเอาเกมเคิร์ดเอาอะไรมาก่อนนี่ฮะ เบนนี่บูลลี่เลนหนักๆอยู่แล้วครับ
อืม
เป็นตัวที่แบบเกาะเยอะมากครับทางนั้นเบนนะ
มาก
ก็หนึ่งมาผมโจรเข้าไปครับตัวแตกเรียบร้อยผมจะหันไป skill สวนครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เหมือนโยกแล้วเบนฮะ
ครับ
แต่โยกไม่ติดครับเบนแซฟโอ้โห
ใช่ครับไม่ทัน <laughs>
โอ
ไม่งั้นนี่ยังยืนได้อีกนะฮะตัวนี้ตัวปวดจริงฮะ
้ ใช่ครับ รีบเปล่า
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห step dance ครับลากูน่าปั๊มสู้และยิงอีกหนึ่งทีหรือเปล่าโดนโคสแนปไปครับยังหลุดรอดไปได้โทโรโต้ ยังไงดีครับ EMP มานาหมดย้ำต่อมีคีป่ามาเหยียบบอลสต็อปแล้วก็ตายไปครับ3-2กรณีสปิริตแล้วก็วอเตอร์โปฮะสู้ใจขาดนี่เดี๋ยวเสียตัวคอไปครับทางด้านสปิริต เยโทโร่ อาวาลันเปิดไปครับใส่คิงสเลเยอร์ ลาสเปิดครับ โอสแนปเปิดมาต่อ GPK ทอร์นาโด EMP ไปครับผมจัดการคิงสเลเยอร์ไปได้ครับแต่ยาโทโร่มานาหมดครับผม ด้าน DM เข้ามาไพมารอหยุดไว้เต็มๆใช้ซัมมอนยิงหนึ่งแล้วก็วอลสต็อปทามมิ่งเลยหรือเปล่า
อ้าวสวย
โอ้โห โอ้โหจะไม่จ่ายจริงๆแล้ว
ไม่ต้อง
ซะหน่อยไม่ต้องเลยครับผม DM ทุบหลังไปครับยาโทโร่ตายฮะ และนี่ครับดิวเชเดอร์เจาะเกาะเข้าไปใส่เลือดไนฟอร์ผมคอแลบก็แลกกับไนฟอร์ฮะบวกกันทุกเลนครับลงมาโอสแนปใส่มิลามิลาเดินไม่ออกเลยมิลาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับแตกไป3ครับ
ด้านบน
ทางด้านสปีดครับผมส่วนวอเตอร์โปแล้วเนี่ยครับก็ตายไป2ครับลูน่ากับฟินิกก่อนหน้านั้นฮะใช่
โอ้ ครับ
เจอยาโทโร่ผมมันหนาไปหรือเปล่าโอสแนป EMP ย้ำต่อครับเปิดมาแบบนิ่มๆมานาไทนี่หมดหลอดไปครับแต่มีโซลิงอยู่
เอาเหรอ
ไงเดินเข้าใส่เปล่าคุกกี้มาโอ้ทอร์นาโดกลางคุกกี้ผม
อุ้ย
GPK มาเดือด มาเดือด GPK ต้องโดนซะหน่อยแล้วหรือเปล่าครับอาร์เคนเคิร์ดตื่นกันไว้ก้อนมาย้ำต่อโทโรโต้จัดการคิงสเลเยอร์ไปด้านข้างครับผมส่วน
อู้
GPK จะรอดหรือเปล่าไม่รอดผม GPK ตายโดนมีโพสการ์ดจัดการฮะ
เล่นมั่นใจเกินหรือเปล่าจริงๆมี2คนฆ่าตัวไทนี่ยากมากเลยนะฮะแต่อยากจะลองดูครับด้านบนหลับอีกแล้วครับเซฟ
เอาคนนี้ยังไม่กลับครับผม
กลัวว่าจะกระโดดหนีได้นะฮะโดนบีม
บีมสิครับแบบนี้ฮะโอ้โหไม่กลับเฉยซันสไตล์เป๊ะเข้าผมเบาอยู่ครับไฟน้อยแต่ก็เป็นลูน่าเก็บงานไปได้ผมคอแลบตายฮะ
เป็นทีมสปิริตนี่กำหมัดแล้วพี่แบงค์คือเบนี่ก็หลับอยู่นั่นแหละ อินโวนี่ก็ burn mana จังเลย
ตัวน้ำขาดแล้วฟรีกิฟดึงจับล็อกไว้เต็มซันสไตล์ก็เปิดทำ damage ช่วยฮะลากูน่าเบชีสวนไปใส่คิงเซเลเยอร์เบนแซฟปิดมีโพสก้าแลกกันครับฟินิกแล้วก็เทนเนอร์ไซเลนเซอร์ฮะ
ครับ
มุมดียิงมุมอร่อยด้านบนนี้ครับผมอีเคยเปิดไปฮะเต็ม้หัวยาทาโร่ครับผมเรียบร้อยฮะ
โอ อีกแล้วครับ
ไอแม่ไปก็สแนปย้ำต่ออัดเต็มใส่ด้านไซเลนเซอร์ฮะ ไซเลนเซอร์เกมนี้ไม่ได้โกบอลเซเลนแล้วครับวันนี้ครับไม่ได้แพ็กทีมไม่ได้เตรียมตัวอะไรทั้งสิ้นนะผมเจอเวอร์ตันโปโถมเกมหนักเข้าไปครับ double kill นั่น GPK ฮะยินวอลเกอร์แบบเดือดจัดเลยฮะ
ครับ วาร์ปล่างด้วยครับเจอลีน่าหรือเปล่าฮะ
โอ้โอไนแมร์เซตไปเลยครับแล้วก็ปรีนกรีฟมาปั้นเน่งๆครับผม
อ้าว
ทางฝั่งอินวอลเกอร์ขอลูกชิ้นมอบให้นายเลยครับแล้วโคสแนปเปิดไป triple kill ของ GPK โอ้โห
ต่อเนื่องจริง
อินวอลเกอร์โดนดูไหมโอ้
ลุกแล้ว
อ้อมมาอย่างนี้แล้วก็โกสวอลไปเจอเคเกิลเปิดมาจังหวะนี้ครับใส่เต็มเลยครับไม่ต้องเปิดดูก็โดนทอสอวาแลนครับปลดกลางอากาศเรียบร้อยฮะ ไปครับอินวอลเกอร์ ในแม่ครับอีกแล้วครับปีนกรีฟไม่ได้ครับผมคุกกี้ช่วยไว้ก่อนครับโอ้ยีเคยเปิดมาครับผมเหยียบไปสต็อปลากูน่าเบรกครับผมอัดทางด้านลูน่าเรียบร้อยไปครับไม่ยอมจ่ายดูเพื่อการดีครับผม เพราะต้องการตัดเอจิสไว้ก่อนครับ
เยอะเลยฮะ
โอ้ โดนดีดมา BKB เปิดครับผม แล้วก็เคลี้ยงใส่ไทนี่ไปก็เคลี้ยงแล้วบีบเคลี้ยงแล้วบีบมีทางด้านไข่ฟินิกครับไม่อยู่ครับยังไงก็ต้องถอยครับผมจังหวะนี้
สำรองล่าง
แล้วก็ไผ่มารอหยุดไว้ผมดีเอ็มด้านนี้ฟินิกไข่ระเบิดไปครับกระจุยกระจายวอด งาหักไข่กลาวไปก่อนด้วยครับ เรียบร้อยกันไปฮะ
เมื่อกี้สแนปไปอันติคือแบบมันไม่รู้จะช่วยใครดีครับไปยิงตัวซับก็เจอฟินิกบอกซูเปอร์โนวาเลยละกันแล้วจังหวะกลับก็เจอบีสไปไล่ครับบีสเกมนี้พาวเวอร์รอคือดักตัวสแนปไฟเลยนะเมื่อกี้จอไม่เห็นแต่ก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ
ครับผม
แหมจะเล่นสายนี้มันหายไปนานแล้วนะ
ครับผม ลากูน่าเบสครับผมซุ่มโป่งครับโทรอนโต้ครับใช้ทางด้านชาโดว์บูเลตครับโอ้โหนึกว่าเทมพล่าแต่ไม่ได้กลับครับผม
ครับ เฮ้ยอ๋อ
ไม่ได้กลับหรอกครับ คุณจะไปไหน เป็นแซฟไปแล้วฟรีนเกอยู่กับลูน่าลูน่าบอก
ครับ
สบายใจหรือเปล่าแล้วฟรีนเกมหลบมุมไปโกบอลเซเลนเปิดสวนมาจังหวะนี้เซฟถึงด้านโอโทโรโต้ไว้ได้ครับ
มาทันไหม มาแล้ว เอ้า
แต่โทโรโต้จะหนีพ้นไหมหนีพ้นอยู่ครับวิ่งไวฮะ อินวอเกอร์กำลังโถมเข้ามาครับผมใน play นี้ทางด้านนี้คุกกี้ครับอินฟอร์เบดเปิดเยอะต่อ
เหมือนจะโดนเองนะ โดนเอง
ข้างนี้ว่าไงอินวอเกอร์เรียบร้อยผม GPK ผมโดนจัดการไปฮะ เปิดมาครับผมจังหวะนี้ วินวอล์กเข้าหรือเปล่าฮะ
โอเคผม
เปิดมาครับสไตล์อาเลจังหวะนี้ครับจังหวะบวกแล้วก็นิวเชเนอร์จ่อไปผมไล่ฟาวเรียบร้อยฮะพัดมารอหยุดไว้ใส่ครับผมแล้วเอาคุกกี้พยายามจะช่วยแต่ก็ไม่ไหวครับผมเข้าไปลึกกว่าเดิมครับ
โอ้จังหวะปุ๊บ เอ้า
พอหันหน้าไปหาด้านสโตนั่นเองครับลูน่าซื้อเกิดมาพร้อมที่จะปิดเกมหรือเปล่าส่วนด้านมีโปสกาผมโดนดักครับซันเรย์ครับฉีดผ่านเข้าไปอันสต็อปเอเบิลของด้านดีเอ็มครับ
สวยแล้วฮะ โดนจนได้ครับ คือเมื่อกี้มันไม่มีตัวสแนปไฟใกล้ๆด้วยครับลีน่าก็เลยอ้าวทางนั้นต้องเป็นฉันแล้วสินะ
ครับผม
ที่ต้องเคลียร์ซูเปอร์โนวาครับผมมารอหน่อยแล้วด้านบนครับทอร์นาโดพลาดไปครับจังหวะ blink หนีออกไปดีฮะ
อ้อ ครับผม
ไอซ์วอลเองก็ไม่ได้เหมือนกันซันไซมาหลับได้ปะล่ะ
สันสไตล์
โอ้ไม่เห็นนะฮะ
ครับผม
สลับของอ่ะอุ้ยได้บอมนุ
โอ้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 โดนไดพอมโดนไผ่มารอครับพุกกี้ช่วยเอาแล้วครับดึงมาครับจะทอดกลับหรือเปล่ารถตะดอกเครื่องให้ครับดีดช่วยก่อนแล้วกันบีเคบีจ่ายไปด้วยครับคอแลบ
อุ้ย
อะไรมันไม่แน่ไม่นอนครับต้องระวัง
ไทนี่
ทางด้านทีมสตรีครับพยายามจะเริ่มออกมาพุชกันสักหน่อยแล้วเอาแล้วทอดโผล่เข้าไปใส่เบนครับโดนบอลทั้งพิเศษครับเบนยืนไม่ได้แล้วก็ละลายไปเรียบร้อยครับผม ฝั่งนี้ครับเซฟไม่รอดแล้วตีเอาเงิน250ด้วยฮะมีราเป็นคนปิดระเบิดไปครับผมโยนไฟมันนั่นเองฮะ เปิดก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบแค่ไหนโอ้มีไดโนเสาร์ด้วยฮะ เปิดไปบีคบีครับผมยืนทนครับทางด้านดีคลิปเอานะดูเข้าไปทำไมครับนั่น งงหมดแล้วโกลบอลเซเลนช้าอีกด้วยผมคนเปิดแต่คนโกลบอลเซเลนช้า เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยดูมยังไม่ได้ดูครับซื้อเกิดมาก่อนฮะ
โอ้โห
ผมงงครับตอนนี้แต่ว่าอันติจ่ายไปหมดแล้วครับทางด้านโรนัลโป
คือเมื่อกี้ ครับ
โอ้ของแท้ครับผมแบบนี้ลอดชุดสกิลไปแล้วอ้าว TPK อยู่ดีเข้ามาหลอนครับผมเข้าไปครับดับดิ่งสุดโลกครับยังไงดีฟุกกี้ยัดลงไปต่อลูน่าจะหนีพ้นหรือเปล่าดูบัตรลูน่าไปลูน่าไม่รอดผมไม่มี
เอ้า
buyback ด้วยครับจังหวะนี้
เอาแล้ว
แม้ว่าจะโดนสะท้อนนะผมก็ไม่สนใจครับดูบัตรเข้าไปเลยครับโลตัสออบ
แต่ลีน่าไม่มีมานารับลูน่านี่ครับ
ครับผม ไม่มี mana wave stack ด้วยฮะมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆครับ เดาะนกไปไดบอมจิกหัวไว้ก่อนฮะ ฝั่งทางด้านนี้ดีดไปแล้วครับยามโทโร่ครับจะดีนี้หรือเปล่าไนท์แมร์ครับเครื่องมาตาไว้ก่อนครับนิดนึงเมทิโอบดลงไปในแนวหลังสตันไปใส่ในด้านของฝั่ง
โอ้
GPK ที่วิ่งแบรนด์ไปแต่ไม่รอดผม GPK ตายไม่มี buyback ครับผมจังหวะนี้ยามโทโร่ยืนสู้ใส่คิงสเลเยอร์ส่วนในด้านของฝั่งดูก็ตายโดน DM ฆ่าเจอแก๊งซัมมอนเนอร์แก๊งซัมมอนเนอร์ยิงย้ำไปส่วนโทโรโต้ครับกัดฟันยิงซ้ายขวาด้านหลังมานะแล้วโดนหมูยิงหนืดไม่เคลียร์หมูก่อนหรือไงเนี่ยเวฟเข้าไปย้ำต่อตามต่อทันหรือเปล่าสแกตเตอร์เปิดไปเกี่ยวมาได้แล้วยิงริวเชเดอร์ริวเชเดอร์จ่อย้ำต่อริวเชเดอร์จ่ออีกหนึ่งทีแล้วก็ยิงอาเคนเคิร์ดเด้งมาหรือเปล่า
โห โอ้ยโดน นิดนึง
DM ตายไปไม่ที่เรียบร้อยแล้วซื้อเกิดมาไม่ยอมปล่อยโรชาด
เบนรออยู่เอาแล้วหลับไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่าค่อนข้างไกลเลยทีเดียวครับ
ในแม่ไก่จัด
แม่ต่างคนต่างงงก็เมื่อกี้นี้ตั้งแต่จังหวะแรกอินโวกเลยครับก็คิดว่าน่าจะไม่มีวอร์ดแล้วมั้งเดินมาโหเซอร์ไพรส์เลยฮะ
ครับผม
จังหวะ2นี่ก็ช่วยยากด้วยครับยืนทางขวาเป็นลีน่านะที่พยายามจะเล็งอินโวกครับ พยายามจะ stun break
ผมนั่งดู buyback ครับเวอร์โปรตอนนี้จ่ายไปทั้งทีมแล้ว
ไม่มีแล้วครับพี่
ได้ครับไซเลนเซอร์ขาดเงินอยู่นิดหน่อย
เหลือไซเลนเซอร์ 20 บาท
เปิดโลชาเลยครับโทรโต้ BKB มาครับโหดเกินหรือเปล่าฮะลูน่ากับทางด้านตัวนี้ไม่อยู่แล้วไพมอรอไปครับเคลือบโลตันออกได้สวยปอนแล้วเมื่อกี้เสร็จหยอดจะจอหยอดหัวเน้นๆหยอดหัวเน้นๆในแม่หลับไว้ได้ยังไงดีครับไข่ระเบิดใส่เรนมิราสเลฮีไว้เดนดีเอ็ม
อันติฟินิก
เวียขวานไปกลับครับผมแล้วก็โลตัสครับผมชนโลตัสยังไงครับโทโรโต้สตันไม่โดนและดีก็ปีหัวใจจัดๆคุยกับต่อโกโบเซเลนมาใส่เบนแล้วใครทำ
ยืนดีๆ
damage ครับเนี่ยอย่างนั้นยามโทโร่ครับผมเขามาควักครับผมใส่ไปเก็บทางด้านเอจีนักกระดิบชาติในฟอร์ของเพียงหนึ่งตัวและมีเรื่องตัวของฝั่งคุกกี้ช่วยไม่ได้คุยขวานใส่โทโรโต้โทโรโต้ถอยมิราพยายามถอยไปแล้วผมมาริบีครับยังไงต่อดี
ขอโล ถอยถอยถอย เอาได้บอม DM รอดนะครับมีหมูป่าแล้วกูหน้าต่อเลยแล้วครับยังไม่ได้ครับแบล็คคิงบาร์ถอยกลับไปเช่นกันครับ ลูน่าโอ้แยกกันคนละตัวเมื่อสักครู่นี้ครับ แม่
โอ้
อันนี้เราจะมีไฟใหม่อันนี้ครับ
เดี๋ยวมันจะบวกกันแล้วฮะตอนนี้ก็เปิดไปฮะ ฝั่งนี้ครับผมเปิดเมทิโอย้ำต่อครับดิฟนิ่งแบลสครับลงไปอีกทีครับทางด้านตัวของฝั่งไนฟอลเรียบร้อยฮะ
โอ้โห
แล้วนี้กระโดดผ่านเข้ามาครับดูมจะรอดหรือเปล่าดูมไม่รอดครับคอแลบครับ
โอ้โหแล้วทอร์นาโดต่อ
ด้านนี้ครับยังไง GPK ครับทอร์นาโดปาดไปครับถอยย้อนกลับมาต่อโทโรโต้ผม BKB ครับ ไล่ยิงยับยับเลยครับไล่ยิงยับครับลูน่าเสียไปแล้วก็ฟีนกริปเปิดมาครับผมยาโทโร่วิ่งเข้าใส่ครับผมไม่สนใจแล้วทอสเด้งกันไปเด้งกันมาผม GPK โดนคุกกี้ย้ำไม่อยู่ครับแล้วก็คิริสปีครับขอนั่นยาโทโร่ฮะ วินวอล์กมาครับทางด้านนี้ครับลีน่าครับยังไงต่อสตันเปิดไปเอาทอร์นาโดปาดไปโดนถึงด้านของฝั่งนี่ครับ
อุ้ย
โทโรโต้ผมและ EMP ครับระเบิดมาคุกกี้ช่วยโทโรโต้ไปก่อนครับ
ไทนี่
ทอสดับเบิลแลนกดเข้าไปยับดีที่พลิกแบนเปิดมาทางด้านของฝั่งในฟอร์ผมเปิด BKB ไปแล้วก็ถอยครับยิงคอย้ำๆมันอยู่ใส่
โอ้ยโอ้ย
กินชีสมาผมกินชีสไปก่อนโกโบเซเลนเปิดไปเอาไข่เปิดไปยิงครับริวเชเดอร์จอไข่แตกอย่างรวดเร็วครับมีลาซื้อเกิดครับฟินิกยังไงครับดูบัตรเข้าไปใส่หน้าตัวของฝั่งบีนบัตเตอร์สแกตเตอร์บาร์4แล้วอวาแลนทอส3มาต่อหัวตายทริปเปิลคิวของยาโทโร่ฮะแล้วก็ไล่ต่อดูมันนาน้ซะเหลือเกินมันยาวนานมันยาวนานริวเชเดอร์จอไว้แล้วหัวตียังดี
เอา โอ
double kill ของด้านมีราครับผมยืนเรียงกันเป็นแผน ดูหน้ากับเรื่องตัวของบีนบัตเตอร์ซื้อเกิดมาครับเหลือกันบ้านกันอยู่ 3ตัวครับในเพลงนี้ฮะ
โอ้โห จังหวะถอยครับกูเซเลนมาทำให้ต้องบังคับอันตีครับฟินิกซ์เราไปในตำแหน่งที่โอ้โหต้องสุ่มเสี่ยงมากครับก็เสร็จมิราแล้วครับริชาร์เดอร์ฆ่าไปได้แล้วหลอดจากตรงนั้นไม่พอนะฮะจังหวะที่วอเตอร์โบรกเลยถอย
โอ
สวยจัดเลยค้รับยิงสโลว์4ตัวไทนี่หาจังหวะหมับเข้าให้
ใช่ครับ Scatter Blast 4ตัวครับผมแล้วก็ไทนี่รวบ3ครับตบแตกหมดเลยครับผมคีจะข้อกระจุยกระจายฮะ และเป็นการ split push ครับตอนนี้ครับจะไหวหรือเปล่าไม่มี Invoker ครับดูไทนี่หวดบ้านครับ
ใช่ครับด้านล่างไทนี่ แรงแรง
หวดเป็นข้อกลับมาตีครับเคลียร์สิ่งปลูกสร้างเคลียร์สมมติไปก่อนแล้วเอ้าลูน่าเข้ามาเจอคุกกี้ไปลีน่าซอยยับมาต่ออวาแลนเปิดมาในฟอลตายผมน่าจะจีคอและเป็นทีมสปริตชนะไป
โอ้
2-1 เกมผ่านเข้าสู่รอบ lower bracket round five ไปต่อครับผมไปอย่างรวดเร็วและไปสูงด้วยครับ โอ้โห